สวัสดีครับ จะช่วยคุณแก้ปัญหาโดนบล็อกถูกจำกัดไม่ให้ลงโฆษณา แบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ คือ เรื่องของเพจโดนแบนหรือเปล่า และกฎใหม่ของ Facebook ที่เขาบังคับให้คุณยืนยันตัวตน สบายใจได้นะถ้าเพจของคุณไม่ได้โดนแบนแต่คุณขึ้นโชว์แบบนี้ ก็พอที่จะมีทางซิกแซกได้ อย่าเพิ่งอัปโหลดบัตรประชาชนเด็ดขาดนะครับมิฉะนั้นงานงอกด้วยเหตุผลว่าการอุทธรณ์โดนแบนลักษณะนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ 15 วัน คือทำอะไรไม่ได้เลย แล้วไม่ค่อยจะผ่านนะครับ บัตรประชาชนเฟซจริงคุณมีได้แค่ครั้งเดียว มันเหมือนรักแท้นะ <laughs> มีได้แค่ครั้งเดียว แล้วคุณอัปโหลดบัตรประชาชนของคุณเพื่อยืนยันเฟซปลอมเนี่ยนะครับ และเพื่อต้องการแค่กู้บัญชีโฆษณาขึ้นมา คุณต้องใช้บัตรประชาชนตัวจริงของคุณ มายืนยันกับเฟซอวตารเนี่ยนะใจเย็นๆนะครับคำว่าเฟซปลอมนั่นหมายถึง ชื่อมันไม่ได้ตรงทุกตัวอักษรกับบัตรประชาชน มันก็เข้าข่ายเฟซปลอมทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะชื่อไม่ตรงทุกตัวอักษร ใช้นามแฝงหรือนามสกุลแปลกๆ มันไม่ได้ตรงกับบัตรประชาชนแบบนี้ก็เข้าข่ายเฟซปลอม ภาษาอังกฤษก็เข้าข่ายเฟซปลอมนะ ถ้ามันไม่ได้ตรงทุกตัวอักษรนะครับ อย่างไรก็ตามครับ อย่าเพิ่งยืนยันใจเย็นก่อนนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าต้องไปยึดติดกับบัญชีโฆษณานี้นะ เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ สิ่งที่จะเสียไปแค่ 1 คือไอ้พวกตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายต่างๆนะครับ ในบัญชีโฆษณานี้อาจจะไม่ค่อยสะดวก คือเกี่ยวกับขีดจำกัดในการจ่ายเงิน limit เป็นสายเปย์แล้วจ่ายเงิน สามารถยิงเกิน limit วันละ 250 สิ่งที่จะเสียไป ก็สร้างใหม่ได้นะครับ แค่จ่ายเงินบ่อยๆ 250 บาทเดี๋ยวเขาก็เปิด limit ให้นะครับ ไม่ต้องสนใจมันเป็นระบบอัตโนมัติอยู่แล้ว ดังนั้นคุณจะไปเสียดายบัญชีที่มันโดนบล็อกโดนแบนนี้ทำไมนะครับ ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนยื่นอุทธรณ์นะครับ ผมเตือนด้วยความหวังดี เพราะอุทธรณ์แล้วก็ไม่ค่อยจะผ่าน รอนาน 15 วัน ถ้าเพจคุณไม่ได้โดนแบนแนะนำให้คุณสมัครเฟซให้ถูกต้องทุกตัวอักษร สมัครใหม่ได้เลย เริ่มตั้งแต่ใช้ Gmail ในการสมัคร ยืนยันเบอร์โทรเข้าไป และทำการยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน รักษาความปลอดภัย 2 ชั้นนั่นเองครับ โดยเลือกหัวข้อ ข้อความและ SMS ในการตั้งค่า การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ รูปโปรไฟล์เนี่ย แนะนำให้ใช้ในบัตรประชาชนนะครับทำเป็นรูปโปรไฟล์ Facebook เอาชัวร์ๆเลย แล้วทีนี้ต้องการให้มันแข็งแรงมากกว่านั้นนะครับ ก็เลี้ยงเฟซอย่าไปโพสต์ละเมิดมาตรฐาน 3 วัน 5 วันก่อน จึงทำการยืนยันตัวตน โดยการอัปโหลดบัตรประชาชน ในส่วนหัวข้อทั่วไปนะครับ การตั้งค่าทั่วไปในส่วนนี้นะครับ การยืนยันข้อมูลระบุตัวตน ถ้าคุณแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับโฆษณาด้านการเมืองถึงแม้ไม่ได้เกี่ยวข้องก็ตามนะครับ แต่การอัปโหลดบัตรประชาชนเข้าไปในระบบของ Facebook ก็ทำให้ Facebook Profile ของคุณแข็งแรงนั่นเองครับ พร้อมที่จะไปเชื่อมโยงกับบัญชีโฆษณาและสร้างธุรกิจใน Facebook นะครับ อย่าลืมว่าข้อมูลทุกอย่างขอให้มันใหม่ทุกอย่างนะครับ อีเมลเบอร์โทรซิมการ์ดก็ต้องใช้บัตรประชาชนของตนเองซื้อนะครับ ชื่อให้ตรง เพื่อกรณียืนยันตัวตนบัญชีธุรกิจ Facebook นะครับ ประมาณวันที่ 5 นะครับ คุณก็ทำการ เข้าไปเป็นแอดมินร่วมในเพจที่คุณทำโฆษณาอยู่เป็นประจำ เข้าไปที่เพจของคุณแล้วไปที่หัวข้อตั้งค่าเพจ จากนั้นเลื่อนลงไปในส่วนบทบาทในเพจ หรืออนุมัติแอดมินร่วมนั่นเองครับ ก็ทำการ ให้เข้าไปในเพจเข้าแน่นอนครับ ในแต่ละเพจ คุณก็มีแอดมินหลายคนอยู่แล้ว ก็เพิ่มบัญชีเฟซตัวจริงของคุณเข้าไปนั่นเองครับ โดยการ ในส่วนคลิกบริเวณกำหนดบทบาทในเพจ อำนาจสูงสุดคือผู้ดูแลติ๊กเปลี่ยนให้เป็นผู้ดูแลนะครับ ก็พิมพ์ชื่อเฟซตัวจริงของคุณ แล้วคลิกเพิ่มครับ กดยืนยัน ผู้ดูแลก็จะเด้งขึ้นมาเป็นเฟซตัวจริงของคุณ ในส่วนสมมุตินะครับ สมมุติว่าเฟซนี้ ที่คุณยิงบัญชีโฆษณาเนี่ยมันโดนบล็อก ทุกบัญชีเลยแล้วกันนะครับ โดนบล็อกทุกบัญชีเลย ยิงโฆษณาไม่ได้ว่างั้นเถอะบัญชีใหม่มันเด้งขึ้นมานะครับ อนุมัติเรียบร้อยแล้ว สร้างบัญชีโฆษณายืนยันเฟซโปรไฟล์เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะเริ่มยิงโฆษณาได้แล้วล่ะ แต่ว่า ต้องรีบยืนยันตัวตนนะครับ ก่อนที่มันจะบล็อกเหมือนกับเฟซพวกนี้ที่ยิงโฆษณาไม่ได้นะครับ การยืนยันตัวตนมีคลิปมาฝากที่ตัวไอมุมขวานะครับยืนยันตัวตนบัญชีธุรกิจต่างๆ คลิปนี้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ ในเมื่อคุณผู้ชมสร้างบัญชีเฟซใหม่แล้ว แล้วเริ่มยิงโฆษณากับบัญชีเฟซใหม่ อย่าลืมว่าอยู่ในเพจเดิมที่คุณเคยทำโฆษณานะครับ ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ ส่วนมากพวกเราก็ไม่ได้ตั้งชื่อตรงกับบัตรประชาชนอยู่แล้ว อย่าใช้บัตรของคุณไปยืนยันเฟซอวตาร นะครับ บางคนตกใจไปดูใน YouTube หรือเฟซในวิดีโอบน Facebook เขาบอกว่าให้รีบนำบัตรประชาชนไปยืนยัน งานงอกแน่นอนต้องรออีก 15 วัน แล้วไม่รู้จะผ่านหรือไม่ แล้วบัตรของคุณก็จะ เขาเรียกว่าเสียหายไปเลย บันทึกบัตรประชาชนของคุณเนี่ยกับบัญชีอวตาร แล้วก็ไม่ยอมให้ปลดล็อกให้คุณ เสียหายแน่นอนนะครับ คุณจะไปยืนยันอีกครั้งหนึ่งก็ลำบากแล้วนะครับ เรียกได้ว่าต้องใช้บัตรของญาติของพ่อแม่หรือของแฟนทำโฆษณา ไม่สามารถใช้บัตรตนเองทำได้แล้วนะครับ ถ้าใครพลาด ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ ยืนยันตัวตนบัญชีใหม่ของคุณให้แข็งแรงก็พอแล้วนะครับ ยืนยันเบื้องต้นก็หมายถึงเริ่มทำโฆษณาได้ยืนยัน 2 ขั้นตอน ครับ แต่ยังไม่พอแค่นี้นะครับ คุณต้องเข้าไป คุณต้องสร้างธุรกิจ สร้างบัญชีธุรกิจนะครับ โดยเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณาของคุณ แล้วเลือกการตั้งค่าธุรกิจ พิมพ์เข้าทางลัด เข้าในหัวข้อสร้างบัญชีธุรกิจ บน Facebook Profile ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วคลิกสร้างธุรกิจนะครับสำหรับบัญชีใหม่ สร้างเสร็จแล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนนะครับ โดยเข้าไปที่หัวข้อผู้คนเนี่ย เขาให้เพิ่มหมายถึงบัญชีจริง รูปโปรไฟล์เดียวกันกับบัตรประชาชนที่คุณเพิ่งสร้างใหม่นะครับยืนยันตัวตน นี่คือผู้คนนะครับสมมุติธุรกิจนี้คือบัญชีใหม่ของคุณนะครับครับข้อมูลธุรกิจให้คุณคลิกเข้ามา สถานะการตรวจสอบยืนยันธุรกิจนะครับ บัญชีจริงของคุณต้องทำการยืนยันตรงนี้ต้องรีบยืนยันเลยนะครับเมื่อสมัครธุรกิจเข้ามาแล้วยิงแอดไปนิดๆหน่อยๆนะครับเริ่มยิงแอดบ้างไม่เป็นไร การยืนยันก็หมายถึงมีใบ อนุญาตพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์มีเว็บไซต์จดโดเมนให้ถูกต้องนะครับก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ต้องมีการ ตรงนี้ครับ การตรวจสอบยืนยันธุรกิจ ติ๊กหัวข้อที่เกี่ยวข้องด้านบนนะครับ2อย่างนี้ให้เรียบร้อยนะ เพิ่มผู้ดูแลอื่น ครับเขาแนะนำให้ทำอะไรก็ทำ จากนั้นครับการตรวจสอบยืนยันธุรกิจ ในคลิปที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะสอนในการเพิ่มแอป สมัครแอปก่อนนะครับแอปสมัครแอป Facebook แอปมันคืออะไรก็ช่างมันเถอะแต่สรุปว่าต้องไปสมัครแอป หมายถึงคุณผู้ชมพิมพ์ Facebook Developer App แล้วเข้าไปสมัครแอป เว็บนี้ App Dashboard Facebook for Developer นะครับ ดูคลิปที่เกี่ยวข้องในตัว i มุมขวากดตัว i แล้วเข้าไปขั้นตอนการยืนยันตัวตนทำโฆษณา ตั้งแต่มือใหม่ไปจนถึง การยืนยันตัวตนธุรกิจนะครับคลิปที่เกี่ยวข้อง หรือกดคำบรรยายใต้คลิป description นะครับเข้าไปอ่านดูหรือคอมเมนต์ที่ปักหมุด จากนั้นคุณผู้ชมจะสามารถคลิกเริ่มตรวจสอบการยืนยันก็ทำการกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องในส่วนไฟล์ภาพจะอยู่ในลักษณะ PDF นะครับใบอนุญาตพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ใบเสร็จ บัตรประชาชนอะไรที่เกี่ยวข้องอัปโหลดเป็นไฟล์ PDF มีหลายรูป รวมกันอยู่ใน1ไฟล์นั่นแหละนะ ที่เกี่ยวข้อง เพียงเท่านี้ครับคุณก็สามารถที่ใช้บัญชีจริง ในการยิงแอดโฆษณาในเพจเดิมนะครับโดยไม่ต้องไปกู้บัญชีที่โดนบล็อกเหล่านี้ให้เสียเวลานะครับต้องรอ15วันไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ส่วนมากคือไม่ผ่านนะครับ ยื่นอุทธรณ์เขาเรียกว่ายื่นอุทธรณ์ไปมันก็ไม่ผ่าน ดังนั้น สิ่งที่มีค่าของคุณคือบัตรประชาชน คิดดูให้ดีนะครับที่จะนำไปยืนยันบัญชีอวตารซึ่งก็แค่ได้สิทธิ์ในการยิงโฆษณาที่มันเกินลิมิตหรือสิทธิ์อื่นๆสิทธิ์เหล่านั้นนะครับ คุณสามารถสร้างใหม่ได้อย่าไปเสียดาย การตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ที่อยู่ในบัญชีโฆษณาที่โดนสแปม ที่โดนบล็อกเนี่ยไม่ต้องเสียดายนะครับเริ่มใหม่ดีกว่าแบบถูกต้องบัตรประชาชนของคุณสมัครและยืนยันเฟซตัวจริงจะดีกว่านะครับ ลองตัดสินใจใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะพบช่องทางแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ